สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาประกอบเครื่องยนต์ดีเซลYANMARกันค่ะ ตัวนี้เราตีปลอกมาใหม่ เปลี่ยนลูก เปลี่ยนแหวน แล้วก็เปลี่ยนชาร์ปค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากชโลมน้ำมันก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เพลาข้อเหวี่ยงมันลงไปค่ะ การประกอบเครื่องยนต์ที่สำคัญก็คือต้องชโลมน้ำมันก่อนด้วยนะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำมันเครื่องในการชโลมชิ้นส่วนตอนประกอบค่ะ เมื่อเราใส่เพลาข้อเหวี่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะจับมันนอนลงแบบนี้ค่ะ ทำการชโลมน้ำมันอีกรอบหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ประกับล็อกค่ะ จะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยึดน็อตลงไปหนึ่งตัวค่ะ ทำการขันให้แน่นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเรามาประกอบลูกสูบกันค่ะ เริ่มจากชโลมน้ำมันที่เสื้อสูบก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะไปใส่แหวนค่ะ แหวนแล้วก็ใส่กับก้านไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราใส่ชาร์ปก่อนค่ะ ชาร์ปเก่ามันละลายนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชาร์ปใหม่ค่ะ ชโลมน้ำมันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่แหวนกันนะคะ ท่านใดสะดวกใช้คีมทางแหวนก็ใช้ได้เลยค่ะ แต่เราสะดวกแบบนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆใส่แหวนไปทีละชั้นค่ะ ชั้นแรกก็จะเป็นแหวนรีดน้ำมันนะคะ ต่อมาด้วยแหวนอัดค่ะ เมื่อเราใส่แหวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปที่เสื้อสูบค่ะ ต้องชโลมน้ำมันด้วยนะคะ ทำการใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ใช้ไขควงขัดไว้ก่อนค่ะ เราจะสวมปลอกใส่แหวนก่อน ทำการขันให้แน่นค่ะ ถ้างั้นจะใส่ไม่ลงนะคะ เมื่อเราขันปลอกใส่แหวนแน่นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะค่อยๆใช้ด้ามค้อนตอกลงไปค่ะ มันก็ไม่ได้แน่นมากนะคะ เราจะต้องจัดให้ก้านมันลงกับเพลาข้อเหวี่ยงพอดี มันก็จะตอกลงไปได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการใส่ประกับก้านนะคะ เราก็จะค่อยๆหมุนแบบนี้ค่ะ ให้ก้านมันยื่นลงมาด้านล่าง เพื่อที่จะใส่ประกับลงไปค่ะ แล้วมันก็จะขันน็อตได้นะคะ ถ้าไปอยู่ข้างๆก็จะขันยากหน่อยค่ะ ทำการขันน็อตให้ตึงเลยค่ะ ไอ้น็อตก้านตัวนี้ต้องแน่นพอสมควรนะคะ อ่า ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ประกอบชิ้นส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะมีสองตัวนะคะ เฟืองก็ต้องตรงมาร์กกันค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็กำลังใส่ลูกกระทุ้งวาล์วค่ะ เราต้องใส่ก่อนที่จะใส่เฟืองอีกหนึ่งตัวนะคะ จากนั้นก็ใส่ลงไปเลย ต้องให้มาร์กมันตรงด้วยค่ะ ถ้าใส่ไม่ตรงเครื่องไม่ติดนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่ปะเก็นค่ะ ปะเก็นใหม่เราจะไม่ต้องใส่กาวทาปะเก็นนะคะ จากนั้นก็ทำการปิดฝาครอบลงไปเลย ค่อยๆใช้ค้อนเคาะลงไปค่ะ เคาะเบาๆนะคะ มันก็จะแน่นตรงซีลที่อยู่กับเพลานั่นแหละ ใช้ด้ามค้อนตอกๆค่ะ แนบสนิทเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการยึดน็อตได้เลยค่ะ น็อตฝาเครื่องเยอะมากเลยนะคะ ตัวเครื่องยันมาตัวนี้ เราก็จะใช้บล็อกโอซุกะนะคะ ขัน แต่ไม่ต้องขันแน่นค่ะ เราจะใช้ประแจขันแน่นเอานะคะ เพราะถ้าใช้บล็อกขันแน่นไปเลยแรงมันเยอะเกินค่ะ อาจจะทำให้เกลียวมันเสียได้นะคะ เราใช้มือขันจะชัวร์กว่าค่ะ ก็ไล่ขันวนไปจนครบทุกตัวนะคะ เอาแค่พอตึงมือค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการใส่ปั๊มมันนะคะ ตอนใส่มันต้องตรงร่องมันด้วยนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ทำการยึดน็อตได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็กำลังใส่เสาฝาสูบค่ะ ก็จะมีทั้งหมดสี่เสานะคะ ขันลงไปให้มันแน่นเลยค่ะ เครื่องตัวนี้เป็นของยันมานะคะ ลูกค้าเอาไปใช้กับเครื่องตัดจอยค่ะ แล้วเครื่องตัดจอยอะฝุ่นมันเยอะมาก อาการเสียบ่อยๆเลยของเครื่องตัดจอยก็คือ แหวนหลวมแล้วก็เสื้อเป็นรอย เนื่องจากฝุ่นมันเข้าไปนะคะ ขั้นตอนนี้เราใช้กาวแดงหรือกาวทาปะเก็นนะคะ ทาบริเวณรอบๆตรงนี้ จากนั้นเราก็ใส่ฝาสูบลงไปค่ะ แล้วก็ทำการยึดน็อตได้เลยนะคะ น็อตตรงนี้เราต้องขันให้แน่นเลยนะคะ จุดที่เราต้องขันน็อตแน่นเป็นพิเศษก็คือตรงนี้แหละค่ะ ก็ตรงก้านมันนะคะ ต่อไปมาใส่ก้านกระทุ้งวาล์วกันค่ะ จากนั้นก็ใส่ชุดกระเดื่องวาล์วค่ะ แล้วก็ทำการยึดน็อตนะคะ ขันลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาตั้งวาล์วกันนะคะ ท่านใดสะดวกใช้ feeler gauge วัดก็ใช้ได้เลยค่ะ แต่เราก็อาศัยความชำนาญเรานะคะ ไม่ต้องใช้ feeler gauge ในการวัดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทากาวแดงที่ฝาครอบวาล์วกันนะคะ จากนั้นก็ปิดครอบลงไปค่ะ แล้วก็ทำการยึดน็อต ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่หัวฉีดกันค่ะ หัวฉีดก็เช็คแล้วปกตินะคะ ทำการใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ยึดน็อตสองตัวนะคะ ขันให้แน่นเลย เรียบร้อยแล้วก็ไปใส่จานไฟกันค่ะ เราจะใส่ลิ่มลงไปที่เพลามันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่จานไฟลงไปค่ะ ค่อยๆใช้ค้อนเคาะลงไปนะคะ พอมันสุดแล้วเราก็ใส่น็อตได้เลยค่ะ ใช้บล็อกโอซุกะในการยิงอัดลงไปนะคะ มันก็ต้องแน่นเหมือนกันตรงนี้ แล้วก็จะใส่ถ้วยสตาร์ทนะคะ ยึดน็อตสามตัวค่ะ เรียบร้อยก็จะไปปิดฝาครอบกัน ทำการใส่ฝาครอบลงไปค่ะ และเราก็ยึดน็อตได้เลย ประกอบเครื่องหนึ่งตัวก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ และเราก็จะตัดคลิปให้มันอยู่ภายในสิบนาที ค่อนข้างยากเราก็เลยกอคลิปให้มันเร็วหน่อยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็กำลังใส่แป๊บหัวฉีดนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ไปทำการใส่กรองได้เลยค่ะ ยึดน็อตสามตัวค่ะ ทำการขันลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะไปใส่ไส้กรองกันค่ะ แล้วก็ปิดฝากรองนะคะ เรียบร้อยแล้ว มาต่อค่ะยังไม่เสร็จนะคะ ไปใส่ท่อไอเสียกันค่ะ หลายขั้นตอนมากเลยประกอบเครื่องหนึ่งตัวนี่นะ ขันยึดไปเลย ประกอบเครื่องนี่ไม่เคยมีอะไหล่เกินเลยนะคะ มีแต่ขาดค่ะ น็อตบางตัวก็ชอบหาย และตัวนี้ลูกน้องรื้อซะด้วย เก็บน็อตมาให้ก็ไม่ครบนะคะ แต่เราก็ต้องหาใส่ไปให้จนครบอะค่ะ ใส่ถังน้ำมันค่ะ ขั้นตอนนี้ ยึดน็อตลงไปเลย เติมน้ำมันเครื่องเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จากนั้นก็จะยกเครื่องไปใส่ที่แท่นเครื่องมันนะคะ ให้ลูกน้องประกอบค่ะ ทำการยึดเครื่องเข้าที่เครื่องตัดจ้อยได้เลย แล้วก็ใส่สายคันเร่งนะคะ เสร็จแล้วมาเทสกันค่ะ มาดูนะว่าจะติดไหม รอบแรกไปไม่ติดค่ะ เราแก้ตัวใหม่ได้เสมอค่ะ มารอบสอง ไม่ติดค่ะ เอาดีๆ รอบสามไม่ติด เออ แรงเราคงไม่มีอ่ะ ให้ลูกน้องลองสตาร์ทนะ ทุกคนสตาร์ทติดหมด อ่ะหมูหยอง ดึงทีเดียวติด เราให้ลูกน้องลองสตาร์ทกันทุกคนเลยนะ สตาร์ทติดกันทุกคนน่ะ นั่นนะคะ เครื่องติดใช้ได้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่เราก็ข้องใจนะ ทำไมลูกน้องสตาร์ทติดแต่เราสตาร์ทไม่ติด แรงเราคงไม่ถึงอ่ะ ขอลองอีกรอบนะ มาขอลองอีกรอบ จะติดไหมอ่ะ ไปเริ่ม โอเคไม่ติดเลิกกลับบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ